สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในผู้ที่จะโชคดีนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในงวดวันที่ ยี่สิบห้า นะครับเนาะอ่ะนะฮะมาพบกันสำหรับในหวยลาวในสูตรนี้นะครับสถิติย้อนหลังไปนะครับในที่ใน ห้า งวดติดนะครับห้างวดติดนะฮะยังไงก็ล่าสุดเนี่ยก็ขอให้เข้าเป็น หก งวดติดแล้วกันวันที่ ยี่สิบห้า ลงงวดนี้งวดแรกนะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้วไม่มีให้ดูนะในสูตรนี้นะครับมาดูกันแล้วกันนะจับได้นะครับหลักสิบนี่จะเป็นในที่ได้เด่นสองตัวนะครับหลักหน่วยก็จะเป็นเด่นสามตัวนะครับเนาะนั่นแหละนะครับสำหรับเข้ามาตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันแล้วในสูตรนี้นะครับสำหรับในผลที่ออกเลยนะครับก็จะเป็นนะฮะในที่ในหนึ่ง หกนะครับแล้วก็สาม ศูนย์นะครับก็มาในที่ในหนึ่งหกตรงๆเลยนะครับสำหรับในงวดแรกนะนะครับงวดที่สองวันที่สิบหกนะครับหลักสิบหกกับเจ็ดหลักหน่วยเจ็ด แปด เก้านะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในเจ็ด เจ็ดนะครับแล้วก็สี่ สามนะครับก็มาในที่ในเจ็ด เจ็ดนะก็ยังอยู่ในที่ในสองตัวล่างนะครับถัดมาวันที่สิบแปดนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในสี่ แปดนะครับแล้วก็สอง สองก็มาในที่ในแปด สี่ สี่ แปดนะก็ยังอยู่ในที่ในล่างนะแต่เป็นในที่ในตัวกลับนะครับแล้วก็วันที่ยี่สิบนะครับก็ผลที่ออกก็จะเป็นนะฮะในที่ในหนึ่ง ศูนย์นะครับแล้วก็ห้า หกนะครับก็มาในที่หนึ่ง ศูนย์อ่ะก็ยังอยู่ในล่างเนาะอ่าผ่านมาสี่งวดดิลงล่างนะครับสองตัวล่างนะแล้วก็วันที่ยี่สิบสามนะครับผลที่ออกก็จะเป็นในที่ได้หนึ่ง หนึ่งนะครับแล้วก็สอง หก ก็มาสอง หกตรงๆในที่ในบนนะครับเนาะอ่ะสูตรนี้ก็จับได้ทั้งบนทั้งล่างเลยแล้วกันนะครับมาดูขั้นตอนนะครับวิธีการคำนวณของในสูตรนี้กันนะครับเนาะอ่ะหาในงวดนี้ก็ไปเอางวดก่อนนะครับโดยที่หาในที่ในหลักสิบหลักสิบเราจะคูณนะครับด้วยเลขคงที่หลักแสนเนี่ยจะคูณด้วยเลขคงที่สาม หลักพันเนาะจะคูณด้วยเลขคงที่สองนะครับแล้วก็หลักหน่วยจะคูณด้วยเลขคงที่สอง คูณกันได้เท่าไหร่ก็จับไปลดแต้มนะครับเนาะถัดไปก็เหมือนกันนะครับสาม สอง สอง หลักแสนหลักพันหลักหน่วย หลักแสนหลัก พันนะครับแล้วก็หลักหน่วยสาม สอง สองแล้วก็หลักแสนหลักพันนะฮะแล้วก็หลักหน่วย หาในที่หลักสิบนะครับสี่ สามเป็นสิบสองนะมีสองหลักเอาแค่หลักหน่วยนะครับสอง สองเป็นสี่ สาม สองเป็นหกนะครับจับบวกกันในตรงนี้นะครับสี่บวกกันกับหกเป็นศูนย์นะฮะเหลือสองตัวเดียว ก็จะลดแต้มนะสูตรบอกลดแต้มสองเป็นหนึ่งนะในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วยนะฮะก็จะนำในหลักแสนนี่คูณด้วยเลขคงที่สอง หมื่นคูณห้านะครับ แล้วก็หลักพันนี่คูณด้วยเลขคงที่สาม หลักสิบคูณห้านะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยเลขคงที่เจ็ด ถัดไปก็เหมือนกันนะครับเนาะสอง ห้า สาม นะครับ ห้า เจ็ด หลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักสิบแล้วก็หลักหน่วย แสนหมื่นพันสิบ หน่วย แสนหมื่นพันแล้วก็สิบแล้วก็หน่วยนะฮะแสน หมื่นพันสิบหน่วยนะครับอ่าก็พยายามดูเนาะตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนะจะได้เข้าใจเด้อนะครับว่าเลขเด่นตัวเด่นเป็นตัวไหนถ้ากดเลื่อนไปเลื่อนมาไม่เข้าใจนะฮะเดี๋ยวจะงงในตัวเลขนะครับอ่ะถ้าดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปนี่เข้าใจแน่นอนนะครับเนาะหาในงวดนี้นะครับสี่ สองเป็นแปด เจ็ด ห้า สามสิบห้า นะครับสอง สามเป็นหก สาม ห้าเป็นสิบห้า สาม สาม เจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดนะฮะจะบวกกันทั้งหมดนะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ นะครับแปดบวกกันกับหกเป็นสิบสี่ สี่บวกกันกับหนึ่งก็จะเป็นในที่ในห้านะครับ ตรงนี้นี่ก็จะเพิ่มนะครับแล้วก็ลด เพิ่มไปจากห้าก็เป็นหกลดแต้มมาจากห้าก็เป็นสี่เนี่ยเพิ่มลดแบบนี้นะผลที่ออกหนึ่งหกสามศูนย์นะฮะก็มาที่หนึ่ง หกนะฮะอ่ะมาตรงๆนะครับไปที่ด้านล่าง ถัดมาก็เลขคงที่ตัวเดิมเลยนะครับห้า สามเป็นสิบห้า หนึ่ง สองได้สองนะครับศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ห้าบวกกันกับสองเป็นเจ็ดนะศูนย์บวกลดแต้มไปก็จะเป็นหกนะครับในหลักสิบ ส่วนในหลักหน่วย สอง ห้าเป็นสิบนะฮะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ หนึ่ง สามได้สาม สาม ห้าเป็นสิบห้านะครับศูนย์คูณเจ็ดได้ศูนย์ จะบวกกันนะครับก็เป็นที่ได้สามบวกกันกับห้าเป็นแปด ศูนย์บวกเพิ่มแต้มนะครับแล้วก็ลดแต้มเป็นเจ็ด แปด เก้านะครับผลออกเจ็ด เจ็ด สี่ สามนะก็มาในที่ได้เจ็ด เจ็ดนะฮะก็อยู่ในสองตัวล่างนะครับถัดมานะฮะหก สามนะครับเป็นสิบแปดนะครับเจ็ด สองเป็นสิบสี่ สาม สองเป็นหก นะครับสี่บวกกันกับหกเป็นศูนย์นะฮะเหลือแปดในตรงนี้ก็จะลดแต้มไปก็จะเป็นเจ็ด นะครับสลับในหลักสิบส่วนในที่หลักหน่วยนะครับก็หก สองเป็นสิบสองนะครับแปด ห้าเป็นสี่สิบ เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ด นะครับสี่ ห้าเป็นยี่สิบนะครับสาม เจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ดนะฮะจับบวกกันก็จะเป็นในที่ในสองบวกกันกับหนึ่งเป็นสาม สามบวกกับหนึ่งได้สี่ ก็สูตรบอกเพิ่มแต้มนะครับเป็นห้าลดแต้มมาก็จะเป็นสาม นะครับผลที่ออกสี่ แปดนะเป็นในตัวกลับนะครับแปด สี่นะก็หมายที่สองตัวล่างนะครับถัดไปนะฮะก็เลขคงที่เหมือนเดิมเลยนะฮะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ สี่ สองเป็นแปดนะครับสอง สองเป็นสี่ แปดบวกกันกับสี่เป็นสิบสองนะครับลดแต้มไปก็จะเป็นหนึ่งนะในหลักสิบส่วนในหลักหน่วยนะฮะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า นะครับสี่ สามเป็นสิบสอง สอง ห้าเป็นสิบนะครับเจ็ด สองเป็นสิบสี่ ห้าบวกกันกับสองเป็นเจ็ดนะฮะเจ็ดบวกกับสี่เป็นสิบเอ็ดนะครับเพิ่มแต้มนะครับหนึ่งเป็นสองลดแต้มมาหนึ่งก็จะเป็นศูนย์ นะครับก็ผลที่ออกหนึ่ง ศูนย์ ห้า หกนะครับก็มาในหนึ่ง ศูนย์นะในที่ในล่างตรงๆในที่ในหนึ่ง ศูนย์นะฮะถัดไปนะครับสาม สามเป็นเก้านะครับหนึ่ง สองได้สอง หก สองเป็นสิบสองนะครับก็จับบวกกันสองบวกกันกับเก้าเป็นสิบเอ็ดนะฮะหนึ่งบวกกับสองได้สาม ลดแต้มไปก็จะเป็นสองนะฮะในหลักสิบ ส่วนในที่ในหลักหน่วยนะครับก็นำในหลักแสนนะครับสาม สองเป็นหก นะครับสี่ ห้าเป็นยี่สิบ หนึ่ง สามได้สาม นะครับห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า นะครับหกคูณเจ็ด หกคูณเจ็ดนี่ก็จะได้ในที่ในสี่สิบสองนะฮะ จับบวกกันหกบวกกันกับสามเป็นเก้า เก้าบวกกับห้าเป็นสิบสี่ สี่บวกกับสองเป็นหก เพิ่มแต้มนะครับแล้วก็ลดแต้มเป็นห้า หก เจ็ด ผลออกหนึ่ง หนึ่ง สอง หกนะฮะก็มาในที่ในสอง หกนะฮะตรงๆในที่ในบนนะครับห้างวดติดๆแล้วนะครับในสูตรนี้แล้วก็ล่าสุดขอให้ถูกอีกแล้วกันนะครับ สาม สองเป็นหกนะฮะหนึ่ง สองได้สอง หก สองเป็นสิบสองนะครับจับบวกกันหกบวกกับสองก็จะเป็นแปดนะครับแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์ ลดแต้มนะหลักสิบ หลักหน่วยนะครับสอง สอง สองเป็นสี่ สอง ห้าเป็นสิบนะครับหนึ่ง สามได้สาม สอง ห้าเป็นสิบนะฮะหก เจ็ดเป็นสี่สิบสอง จับบวกกันนะครับสี่บวกกันกับสามเป็นเจ็ด เจ็ดบวกกับสองได้ เก้านะครับเพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม เก้าศูนย์นะครับเก้าศูนย์ล่าสุดสูตรนี้นะฮะก็จะเป็นที่ในศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้าแล้วก็เก้าศูนย์นะครับนี่เลยนะฮะสำหรับในล่าสุดสูตรนี้ในงวดนะครับของวันที่ ยี่สิบห้านะครับก็ขอให้ถูกอีกโชคดีกันอีกแล้วกันนะครับเนาะอ่ะนี่แหละหกชุดเท่านั้นก็ขอให้เข้าเป็นหกงวดติดเจ็ดงวดติดเข้าไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับอ่ะแคปหน้าจอกันไปนะฮะนำไปพิจารณากันได้นะครับสำหรับในล่าสุดสำหรับในสูตรนี้นั่นแหละนะครับสถิติก็เข้ามาในนะครับตั้งแต่ในงวดวันที่สิบสามกันแล้วนะครับถ้าจับคู่นะก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หกนะครับสอง สี่ สอง ห้านะครับแล้วก็สอง หกเนี่ยแค่นี้นะครับเนาะนั่นแหละนะครับก็ตรงๆนะครับในที่ในหนึ่ง หก นะฮะก็ไป ในที่ใน ล่างนะครับอืมถัดมาก็นะครับหลักสิบหลักหน่วยจับคู่นี่ก็จะได้ในที่ในหก หก เจ็ด หก แปดแล้วก็หก เก้า เจ็ด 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 แปดนะครับแล้วก็เจ็ด เก้านะครับ อ่ะในงวดนี้ก็มาในที่ในล่างนะครับก็มาล่างสองงวดติดๆเลยนะครับในที่ในเจ็ด เจ็ด และก็ถัดมานะครับวันที่สิบแปดนะครับเจ็ด แปด สาม สี่ ห้านะฮะก็จะจับคู่เป็นเจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด สาม แปด สี่แล้วก็แปด ห้านะครับนะก็มาในที่ในแปด สี่ สี่ แปดอ่ะงวดนี้เป็นในที่ในตัวกลับนะในงวดที่สามนะครับส่วนนี้ก็มาได้ทั้งตัวตรงเนาะแล้วก็ตัวกลับ ถัดมาวันที่ยี่สิบนะครับจับคู่เป็นในที่หนึ่ง ศูนย์ นะครับหนึ่ง หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง แล้วก็สอง สอง นะครับในงวดนี้ก็มาในหนึ่งศูนย์นะฮะอ่าก็ยังอยู่ในล่างนะ หนึ่งศูนย์ตรงๆนะครับสำหรับในงวดนี้ แล้วก็ล่าสุดวันที่ยี่สิบสามนะครับจับคู่ให้เป็นในที่ในสอง สอง ห้า สอง หก สอง เจ็ด สาม ห้า สาม หก สาม เจ็ดนะฮะหกชุดเท่านั้น อ่ะนั่นแหละนะครับก็มาในที่ในบนนะหลังจากที่มาล่างนะครับสี่งวดติดๆก็ไปในที่บนสองหกตรงๆเลยสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะสถิตินะฮะ ห้างวดติดนะครับสลับในสูตรนี้ยังไงก็ขอให้ถูกอีกเข้าอีกเป็นหกงวดติดแล้วกันวันที่ยี่สิบห้านะครับสลับในหวยลาวนะครับสูตรนี้นะฮะก็จะเป็นในสูตรชื่อสูตรนะฮะสูตรนี้ชื่อสูตรว่าสอง สอง ห้า ห้า หกอืม สูตรสอง ห้า ห้า หกนะฮะยังไงก็ขอให้เข้าอีกถูกอีกขอให้ได้เฮกันอีกแล้วกันสำหรับในล่าสุดวันที่ยี่สิบห้านะครับใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับในคลิปนี้ก็สวัสดีครับ